วัสดีค่ะทุกคนออนมิลนะคะวันนี้เราอยู่กันในเกม Something Bad Is On The Moon นะไม่แน่ใจว่าเป็นเกมเกี่ยวกับอะไรนะคะน่าจะเป็นแนวเฮอร์เลอร์เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะ,ะบนดวงจันทร์หรือเปล่าไปครับเวลา,าวันที่19ทธันวานะคะ Moon Landing อ๋อเราอยู่บนดวงจันทร์นะโอเคเป็น Luna Mission น,นะคะฉันพบวิดีโอเรคคอร์ดอันนึงซึ่งเกี่ยวกับมิชชั่นอันนี้แหละ แล้วบางอย่างที่ฉันเห็นในฟุตเทปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอะฉันคิดว่ามันทำให้ฉันนึกถึงอะไรบางอย่างเหมือนจะให้ไปหาอะไรสักอย่างนะคะ that, อันนี้คือดวงจันทร์ใช่ไหมเนี่ยโอ้ว้าวโอเคให้ไปไหนอะไม่มีซับหรอเล็บอ๋อนั่นไงโอเค800เมตรนะคะ น่าจะต้องให้เดินไปตรงโน้นจะมีอะไรรอเราอยู่กันนะมีอะไรกันแน่ที่อยู่บนดวงจันทร์อ๋เหมือนเราเป็นคนที่อัดเสียงเองนะคะแล้วเราก็พูดเราก็พูดกับเสียงเครื่องอัดเสียงไปด้วยบอกว่ามันเต็มไปด้วยหินมากมายนะบนดวงจันทร์อะ Over. เหมือนจะเป็นจานดาวเทียมเหรอคือเราต้องมาซ่อมเหรอโอเคอีร้อยเมตรนะจะถึงละห้าสิบเมตรค่ะจะถึงแล้ว,ลวเดี๋ยวเดินมาซ่อมนะคะน่าจะไม่มีอะไรเปล่าก็แค่ซ่อมโอเคฉันมาถึงแล้ว เปลี่ยนมีอะไรฮะเอ๊ะมันกดไม่ได้อ่ะทำไมอ่ะเอาเชี่ยตัว E เพิ่งจะขึ้นตอนนี้นะอ๋อองแค่กดปิดเหรอเหมือนแค่กดรีเซ็ตนะอ๋อต้องต้องยืนห่างๆเมื่อ,อกี้มิวเดินชิดไปอ่ะเหมือนแบบว่า reset ร,บบร,บบรีเซ็ตระบบรีเซ็ตระบบโอเครีเซ็ตระบบนะ ป็งไงฮะ s ิสเ e มรีเ e t อ้าวได้ไหมทูสแกนบ๊อบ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 เรียบร้อยฉันพอมันจะสแกน I'm picking up a small object traveling in your direction right now. Okay, fast. Very fast. I cannot get a read on the exact speed. Patching into your hud now. It's twenty two hundred and fifty miles away. Huh? Please return to the capsule. Wait wait, wait, wait,!! เดี๋ยวเดียอะไรวิ่งมาหาเราอะเมื่อกี้มันต้องส1พันเมตรบอกว่าอย่าขยับอย่าขยับแน่ใจหรอว่าว่าเป็น ว่าเป็นของช่วยเหลือเราจริงๆมันบอกว่าอยากขยับเฮ้ยอะไรเสียงอะไรอ่ะฉันกำลังจะเข้าไปฮะไปแล้วใครอยู่ก็อยู่เชี่ยไรวะเฮ้ยอะไรอ่ะแดงๆอ่ะ เมื่อก anyway, ี้แดงๆอะไอเช่ออะไรวะเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นปลาแดงๆอะอุะยอุ้ยเอ้าจริงเหรอเขาบอกว่าห้ามเดินเหรอ โอเคโอเคเอาใหม่ก็ได้เอาใหม่ก็ได้อ่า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  A few minutes later มันลุกกู้นะมันโอเคมากโอเคกำลังจะส่งยานมาทางเราแล้วมันไกลหน่อยประมาณ2,000กว่าเมตรนะ เฮ้ยอะไรร้องอะไรเน so ี่ยวอทสี่ร้อยอะไรสามร้อยระแวงนะเนี่ยเฮ้ยอีแดงแดงอ่ะอีแดงแดงอ่ะแดงแดง วิ่งหายาแล้วมาจ้าตาอีกแล้ว <c oughs> มันมันมีสีแดงวิ่งมาแล้วไม่หนีจะได้เหรอไม่หนีก็ตายปะวะทดสอบจิตวิญญาเหรอมันใช่เหรอเอลฟี่จะให้เล่นรอบสามเหรอคะประมาณว่า Do not move ถ้ามูปุ๊บตายเหรอเอามารอบสามก็มาดิวะออืยังไงอย่าขยับคุณปลอดภัยพันเมตร ไม่ไม่เกมมันสั่นแปดร้อยเมตรถ้าตายอีกไม่เล่นแล้วนะหกร้อยเมตรเสียงเพลงมาจากไหนกอดอกอยู่ตอนนี้กอดอกอยู่นะคะกอดอกอยู่สามร้อยเมตรสองร้อยเมตร เมตรทำไมมันดูยานอยู่ไกลจังอะอุ้ยห้าสิบเมตรกอดตัวเองอยู่ค่ะกอดตัวเองอยู่ค่ะสามอย่าบอกนะ <c oughs> เออเกมมันมีแค um ่นี้แหละแม่งไงสรุปก็ตายอยู่ดีเออสรุปคืออีระยะทางอีผีแม่งมาหาเราก็ว่าทไมมันใกล้จังวะโอ้โดนหลอกให้เล่นสามรอบจะรั่วอนามิวเดินทางข้ามเวลาเพื่อมากาวเอ๊ะ